ครับผมก็สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมก็เจอกันวันนี้พี่น้องวันที่ 13 ตุลาคมพี่น้องครับ วันนี้เดินเขี่ยเกสรชวนชมพี่น้อง ยักษ์ญี่ปุ่นผสมฮอลแลนด์พี่น้องครับเป็นชวนชมที่ผมทำรากตะขาบเอาไว้พี่น้องนะครับ ผมเห็นดอกมันมาเยอะดีพี่น้องครับ รากเขาก็เริ่มเดินแล้วพี่น้อง นะครับผมก็เลยเขี่ยเกสรดูนะครับเพื่อจะติดฝักพี่น้องครับ จะได้เอาไว้ทำพันธุ์นะครับ ก็เป็นชวนชมรากตะขาบนะครับพี่น้อง สายพันธุ์ยักษ์ญี่ปุ่นผสมฮอลแลนด์นะ ก็ช่วงนี้ก็ ระวังเรื่องหนอนผีเสื้อพี่น้องนะครับหนอนผีเสื้อนะครับ อาจจะมีเยอะนะครับ ที่นี่พี่น้องครับนี่ชวนชมผมนี่หนอนผีเสื้อเพียบเลยนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ ขนาดเก็บไข่ทิ้งไปพี่น้องครับมันก็ยังเหลืออยู่ นะครับ เยอะมากพี่น้องช่วงนี้นะครับ ถ้าเจอไข่มันก็เก็บทิ้งไปนะครับเก็บทิ้งไป ก็จัดสวนแล้วพี่น้องจัดสวนใหม่นะครับ แต่ก็ยังไม่เสร็จดีพี่น้องยังไม่เสร็จดี นะ ก็วันนี้ก็มานั่งแต่งรากตะขาบนะครับพี่น้องแต่งรากมันเยอะเกินพี่น้องครับมันเบียดกันนะครับ ก็ตัดออกไป2ต้น2กิ่ง2เส้นนะครับ ก็ปูนแดงป้ายไว้พี่น้องนะครับ เป็นรากตะขาบพี่น้องพอดีว่ารากมัน เบียดกันหน่อยนะครับรากมันเยอะ รากเยอะมากพี่น้องต้นนี้นะครับ ต้นเล็กๆพี่น้องครับต้นเล็กๆนี่มีแต่ไข่ผีเสื้อเลยพี่น้องเพียบเลย ก็ต้นเล็กๆประมาณกระป๋องเบียร์พี่น้องนะครับผมก็เลี้ยงเอารากอยู่ ส่วนอีกต้นหนึ่งพี่น้องครับจะพามาดูชวนชมที่ผมนั่งแท่นเอาไว้พี่น้อง ใบเข้ามาแล้วพี่น้องครับเขาติดแล้วนะครับแต่ปรากฏว่า ลองไปหยิบยกขึ้นมาพี่น้องครับมันติดมือขึ้นมาเลยนะครับ รากมันไม่ลงดินพี่น้องรากมันไม่เดินครับ ก็เลยเอาไปล้างใหม่พี่น้องนะครับ ต้นนี้ก็พรุ่งนี้ผมจะปลูกแล้วพี่น้องครับ <coughs> ต้นนี้จะไม่เอาไว้นานนะครับ เพราะว่าเป็นไม้นั่งแท่นพี่น้องเห็นไหม เพิ่งติดพี่น้องครับ วันนี้ผมต้องเอาขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ผมไปหยิบขึ้นมาพี่น้องครับผมไปจับขึ้นมาแบบนี้ มันลอยขึ้นมาเลยพี่น้องนะครับ ทีแรกเห็นมันแปลกๆตาพี่น้องครับ ไข่ผีเสื้อพี่น้อง เห็นแปลกๆตาพี่น้องครับผมก็เลยลองหยิบจับขึ้นมา มันติดมือมาเลยพี่น้อง รากมันไม่เดินครับ มันไม่มีปุ๋ยกินพี่น้องครับไม้บางต้นไม่มีปุ๋ยกินนะครับ เราอาจจะหลงจะลืมก็ได้พี่น้องครับเพราะว่ามันเป็นไม้นั่งแท่นนะครับ ผมไม่ได้ให้ปุ๋ยมันนะครับ เราปล่อยมันอย่างเดียวพี่น้องเพื่อให้มัน อดน้ำอดปุ๋ยนะครับแล้วเราจะมานั่งแท่นนะครับ พอนั่งแท่นเสร็จเราไม่ได้เปลี่ยนดินให้พี่น้อง เพราะว่าก่อนการนั่งแท่นก็เราก็ต้องงดปุ๋ยด้วยนะครับพี่น้องครับ ให้ปุ๋ยก็ไม่ดีอีกนะครับ ส่วนต้นนี้พี่น้องครับนี่5 สีพี่น้องนะครับ5 สี ผมก็จะ เอาไปแขวนไว้เหมือนเดิมพี่น้องครับ แขวนไว้ก่อนนะครับ พรุ่งนี้พี่น้องครับไม้ต้นนี้ ผมก็จะมาไล่ตัดรากใหม่พี่น้อง รากเส้นเล็กๆนี่ เห็นไหมมันเบียดกันนี่พี่น้องครับ เส้นนี้เส้นนี้นะครับเห็นไหมมันเบียดกันเยอะแยะเลยนะครับ รากตะขาบ แล้วผมก็จะไล่แต่งรากก็จะเอาลงดินปลูกเลยพี่น้องจะไม่รอนะครับ ก็เป็นธรรมดาพี่น้องครับ รากมันเยอะ เป็นเพราะว่าเราใช้ น้ำยาเร่งราก เอามาช่วยเขาเวลาเราปลูกรากตะขาบนะครับ รากเขาก็จะเยอะแบบนี้แหละพี่น้องนะครับการใช้ B1 ช่วยพี่น้องนะครับ ถ้าเราไม่ช่วยก็ รากมันไม่ค่อยอยากจะรอบเท่าไหร่นะครับพี่น้อง ถ้าเป็นลักษณะนั้นจะต้อง ชำกับทรายเยอะๆเลยนะครับถ้าไม่ใช้ B1 พี่น้องครับนะ การทำรากก็ จะต้องอาศัยทรายนะครับอาศัย ทรายนะครับ ถ้าเอาไปปลูกกับดินเลยก็ ไม่อยากจะงอกรากไม่ค่อยจะออกมาเท่าไหร่นะครับ ก็แต่งไม่ยากพี่น้องครับนะ แต่งไม่ยาก รากมันจะเยอะแยะไปหมดนะครับ เราก็มองเอาแค่ รากหลักๆมันพี่น้องนะครับ จริงๆมันเอาไว้ได้หมดแหละพี่น้องครับ เพียงแต่ว่า เวลามันโตไปพี่น้องนะครับ มันจะเบียดกันเลยนะ มันจะเป็นแบบนี้พี่น้องครับนี่ เห็นไหม มันจะเบียดกันไปเลยพี่น้องครับนี่ มันจะชิดกันไปเลยนะครับมันก็จะดู ไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่นะครับ เวลาแต่งรากก็ไม่ยาก ตัดรากฝอยออกให้หมดนะครับเดี๋ยวค่อยมาไล่ตัดข้างบนอีกทีหนึ่งแค่นั้นเองนะครับพี่น้องนี่ จำเป็นต้องถอนพี่น้องครับก็เลย จัดการให้เรียบร้อยเลยนะครับดีกว่าปล่อยไว้นะครับพี่น้องนี่ครับ เดี๋ยวผมจะไปแขวนไว้พี่น้อง เดี๋ยวพาไปดูไม้กันพี่น้องครับนะชวนชมที่เราทำรากตะขาบเอาไว้พี่น้องนะครับ ว่าไปถึงไหนแล้วนะครับ เริ่มมีสีสันเริ่มสวยหรือยังนะครับพี่น้องครับ ไปดูลักษณะของ ชวนชมที่รากกำลังเดินนะครับ ก็เหลือแค่น้ำยา B1 พี่น้องครับน้ำยาเร่งรากนะครับผมยังไม่ได้ไปซื้อพี่น้องนะครับ เอามาผสมน้ำรดเลยนะครับเอาไปรดมันหน่อยนะครับ เร่งการแตกรากนะครับผม ตอนนี้ยังไม่มีพี่น้องนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูกันนะครับผม นี่เลยพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะใช้มือจับโทรศัพท์นะครับพี่น้องในการถ่ายคลิปนะครับ ก็จะสั่นหน่อยพี่น้องครับ อันนี้ผมยกออกมาให้โดนแดดพี่น้องนะครับบาร์บี้ ยกออกมาให้โดนแดดนะครับ นี่พี่น้องครับ ผมปลูกเอาไว้พี่น้องเป็นรากตะขาบ ยักษ์ญี่ปุ่นผสมฮอลแลนด์พี่น้องครับนี่ อันนี้มุมหนึ่งพี่น้องครับ อันนี้ปลูกก่อนเขาเลยพี่น้องปลูกก่อนเขาเลยนะครับ นี่นะครับ ส่วนด้านนี้พี่น้องครับนี่ ด้านนี้ปลูกรอบที่สองพี่น้อง อันนี้ปลูกหลังเขาพี่น้องครับไอ้ปลูกรอบสองพี่น้องนี่ที่มีดอกนะครับ ผมเขี่ยเกสรหมดแล้วพี่น้องครับนี่นะครับ นี่ผมผสมเกสรไปแล้วนะครับ หวังว่าจะได้ฝักมันพี่น้องนะครับ4 ต้น3 ต้น4 ต้นนี่แหละพี่น้องนะครับผมก็ผสมเอานะครับเผื่อจะได้ฝัก อันนั้นก็เป็นแฟนซีเริ่มมาแล้วนะครับ ก็มีดอกคาราเมล ให้เห็นละนะครับไม้แฟนซี11 สีเท่านั้นพี่น้องครับ ก็รอการแต่งกิ่งนะครับ รอการแต่งกิ่ง ด้านหลังนู้นก็มีพี่น้อง ตรงเหล็กนู่นก็ ไม้ที่ทำใหม่พี่น้องครับเป็นยักษ์ญี่ปุ่นผสมฮอลแลนด์พี่น้องนะครับ ยังไม่ได้เดินดูเลยเถาวัลย์เพียบ ไม้ที่สวนก็จะประมาณนี้พี่น้องครับ ส่วนที่กิ่งเยอะๆพี่น้องครับเนี่ยนี่นะครับ เนี่ยอันนี้จะทำดอกพี่น้องนะครับจะทำดอก ส่วนพวกนี้พี่น้องครับนี่ ไม่ได้ทำอะไรหรอกนี่ปลูกเอาโขดใหญ่ๆพี่น้องครับ จะปลูกเอาโขดใหญ่ๆมัน ครับ ปลูกไว้ตรงนี้พี่น้องครับ ปลูกใส่ถุงดำพี่น้องนะครับเอาโขดใหญ่ๆจะเลี้ยงโขดอย่างเดียวนะครับ เนี่ยที่ผมบอกไม้มันไม่โตพี่น้องครับนี่เห็นไหมผมแยกออกมาไว้นี่พี่น้อง รอน้ำยา B1 มาช่วยหน่อยยังไม่มีเลยไม้ก็จะตายก่อนแล้ว อันนี้ผมจะฉีดน้ำยา สารแตกตากิ่งพี่น้องครับผมก็เลยเอามาวาง นะครับ จะฉีดสารแตกตากิ่งใส่หน่อยวันนี้แหละพี่น้องครับจะฉีดแน่นอนแหละวันนี้นะครับนี่ สองต้นนี้พี่น้องนะครับ จะฉีดน้ำยา จะฉีดสารแตกตากิ่งใส่พี่น้องครับ ส้มจิ๋วผมก็เชื้อราลงพี่น้อง น้ำค้างลาน้ำค้างนี่เห็นไหมพี่น้องครับใบดำหมดนี่ลาน้ำค้างพี่น้อง ผมมาออกมาใส่แดดพี่น้องครับ ผมก็รดน้ำนะครับแต่ว่า ผมยังไม่ได้ตัดใบทิ้งพี่น้องครับนี่ เป็นทั้งต้นเลยนะครับก็เลยยกออกมาต่างหากพี่น้องครับ นี่ดอกส้มจิ๋วพี่น้อง อันนี้ผมฉีดสารแตกตากิ่งใส่มันพี่น้องครับ มันก็เลยกลายเป็น ดอกพุ่มพวงพวงแบบนี้แหละพี่น้องนะครับแต่ยัง มันน่าจะไม่บานพี่น้องครับนะ และไม้ต้นนี้มันสมบูรณ์ด้วยพี่น้องครับเพียงแต่ว่ามันเป็นราเชื้อรา ราน้ำค้างนะครับ นี่พี่น้องครับ ผมชอบนะส้มจิ๋วพี่น้อง ครับ ก็จะประมาณนี้พี่น้องครับ ไปแล้วพี่น้องนะครับไปเอาหลานชายแล้วพี่น้องครับหลานชายผมวันนี้ตัดผมใหม่ด้วยพี่น้องครับนะ นี่อันนี้จะทำดอกพี่น้องครับจะทำดอกนะครับนี่นะครับก็ลากันด้วยสองต้นนี้แหละพี่น้องครับนะ นี่ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้นะครับผมพี่น้องครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องนะครับผมนี่ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ